นี่ครับพี่น้องเห็ดปวกขายาวครับ ขาเพิ่นสิยาวแฮงครับพี่น้องแต่ว่าก็บานครับพี่น้องแต่ว่าก็แข็งยังถือว่าได้อยู่ครับพี่น้อง ไปครับช่วง สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวน้อยก็สิพาพี่น้อง มาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศก็มื้อคืนก็ฝนตกครับพี่น้องบ่าวน้อยเลยว่าคิดว่า เห็ดสิยังเหลือบ่บ่าวน้อยก็เลยลองเข้ามาเบิ่งครับ ไปครับพี่น้องไปรอลุ้นกันเลยว่ามันสิได้เห็ดบ่ครับพี่น้องไป นี่ครับพี่น้อง ฝนตกแห้งครับคืน ก็บ่แห้งปานใดดอก นี่ครับ เห็ดปวกอีกแล้วบ่มีหมู่ บ่มีหมู่มีพวกอีกเห็ดปวก งามเลยครับแต่ว่าบ่มีหมู่ครับไปครับไปเบิ่งกันอีก นี่ครับพี่น้องเห็ดปวกอีกแล้ว นี่ครับ คล้ายๆเห็ดปวกหน่อยนะครับพี่น้อง ดอกน้อยๆฝนมันตกบ่สม่ำเสมอครับ นี่ครับ ไปครับ เก็บเบิ่งกันอีก นี่ครับพี่น้องดอกบักใหญ่บักงามเนาะเห็ดปวก แต่ว่าแถวบ้านบ่าวน้อยจังไดจัง บ่มี ดอกใหญ่โอ้บ่มีเป็นหมู่ นี่ครับเห็ดปวกครับ ดอกบักงามหนึ่งครับไปครับหาเบิ่งอีก นี่ครับพี่น้อง ว่านเพอเวอร์อยู่สี่ดอกครับ นี่ครับ บ่พอหมู่ใหญ่ๆคือเพิ่นเลย บ่หมานคือเพิ่น มากับกระตาใหม่ได้มื้อนี้หมานบ่ นี่ครับ เป็นภูไปแล้วครับพี่น้องขาขาดขาเพเลย บ่าวน้อยคิดว่าแต่มันสิบ่ออกบ่าวน้อยก็เลย บ่ค่อยได้เข้าครับ ฝนตกบ่ดี นี่ครับ ภูไปแล้วครับ เห็ดปวก เอาได้อยู่ครับ หอมดี หอมดี นะครับ เห็ดปวก แต่ว่าจะเข้าไปแหน่หน่อยนึง ไปครับไปหาเบิ่งกันอีกครับ เก็บเห็ดปวกรูปเบิ่งดีๆเด้อครับพี่น้อง นี่ครับบางหันบ่าวน้อยขามเพิ่น นี่ ดอกน้อย นี่ครับดอกงามๆครับตัวนี้ ไปครับ อู้ดอกเดี๋ยวเอาดินออกก่อนครับ นี่ครับพี่น้อง เก็บ ดอกหนึ่ง โอ้นี่ดอกเพิ่นจ้ะ เพิ่นบ่ค่อยสมบูรณ์เนาะครับพี่น้องนี่ นี่ดอกน้อยๆเห็นบ่พี่น้อง นี่ครับนี่ดอกน้อยๆมองปลายมีด บ่พ้อหมู่ใหญ่คือเพิ่นเนี่ย นี่ พ้อแต่หมู่ละสี่ดอกห้าดอก สามดอกสองดอกหนึ่งดอกครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง อืมหล่น ไปครับเบิ่งนี่กันอีกครับ นี่ครับบรรยากาศ มื้อนี้มากับกระตาใหม่ครับ ว่าสิมานบ่ นี่ครับพี่น้องบ่เป็นหมู่อีกละ ดอกเดียวดอกเดียว ดอกเดียวนี่ครับ งามอยู่ครับ ไปไปเบิ่งอีก นี่ครับพี่น้องมีอีกเหรอ ดอกเดียวดอกเดียว นี่ครับ ดอกเดียวครับพี่น้อง <laughs> กินคือกิน ฝนกระตกบ่สม่ำเสมอครับพี่น้องเห็ดก็เลย อาจจะออก ห่างๆนะครับพี่น้อง บางคนเพิ่นก็พ้อเป็นหมู่เป็นหยังสิเพิ่นก็ได้นะครับแต่ว่า บ่าวน้อยก็ มาบ่ได้ก็ได้บ่หลายดอกครับ บ่าวน้อยก็เลยบ่ได้เข้าครับเพราะว่าบ่าวน้อยเข้าแต่ป่าแถวบ้านบ่าวน้อยเด้อ นะครับ นี่ครับพี่น้อง เห็ดเขาไข่ครับหรือว่าเห็ดโพ่นครับพี่น้อง ดอกบักใหญ่นึงเฮ็ดจังออกแบบ หัวข้างคือเขาว่าอยู่ นี่ครับพี่น้อง เอาคือกันครับยังแข็งอยู่ครับ ไปครับหามือนี้กันอีก นี่ครับพี่น้องเห็ดโพนหรือว่าเห็ดเข้าไข่นั่นเองครับนี่ หมดจอครับพี่น้อง นี่สองดอก โอ้หมด นี่ครับสองดอกครับพี่น้อง ไปครับเก็บครับ นะครับหาเบิ่งอีกครับ นี่ครับพี่น้อง เห็ดปวกอีก แต่ว่า บ่มีหมู่คือเก่า มีสองดอกแต่ว่า เฒ่าครับ ไปเก็บเบิ่งในกันอีก นี่ครับพี่น้องโอ้ยบ่หมาน ถืออันนั้นกัดขากินไปอีกล่ะกิ้งกือ นี่ครับ บ่ค่อยหมานเลยครับมื้อนี้ นี่ครับพี่น้องเห็ดปวกขายาว กับบ่มีหมู่คือเก่าครับพี่น้อง ดอกใหญ่ๆงามๆครับพี่น้องขายาวๆเบิ่ง ยาวส่ำฝ่ามือนี่ครับพี่น้อง แต่ว่าก็ บ่มีหมู่ นี่วางหันบ่าวน้อยก็ไปเคลียร์ถือนี่ ยาวส่ำนี้ครับหัวหลุดอยู่ในนี่ ไปครับพี่น้องหาเบิ่งกันอีก นี่ครับพี่น้อง บ่มีหมู่ครับพี่น้องบ่หมานคือเพิ่น นี่ครับพี่น้อง พี่น้องท่านใดที่มาเบิ่งคลิปบ่าวน้อยก็ ฝากมาเป็นกำลังใจในเด้อครับพี่น้องนี่มาซอยเชียร์ซอยส้ม บ่าวน้อยนะครับนี่เพื่อเป็นกำลังใจให้มันหมานนี่ บ่หมานเลย เฮ็ดก็ออกห่างๆครับพี่น้องบ่ค่อยหมาน ไปครับไปเบิ่งในกันครับ นี่ครับพี่น้อง บ่มีเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เคลียร์ดีทำไดก็สร้าง มีดอกเดียวดอกเดียวครับพี่น้อง เฮ็ดอิหยังจังออกบ่ หลายเนาะ นี่ครับ ครับพี่น้องดอกงามๆเลยครับเห็ดปวกครับพี่น้อง นี่ครับ พี่น้องก็สิได้หลายเติบแล้วครับนี่ ได้ค่อนข้างหลายแล้วครับพี่น้อง ถือว่าสิได้แกงอยู่ดอกครับมื้อนี้ ผ่านอยู่ ไปครับเป็นรับชมในกันอีกครับ นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ ออกบ่เป็นหมู่อีกแล้วครับพี่น้อง บ่น้อยก็มา หม้องนี้ก็บ่มีหมู่ครับ ดอกเดียวอีกแล้วครับ เห็ดปวกอิหยังจังออก ห่างเถอะครับดอกเดียวดอกเดียวครับพี่น้องไป ไปลุ้นเบิ่งด้วยกันอีก นี่ครับพี่น้อง พ้ออีกแล้ว แต่ว่าบ่มีหมู่ครับโอ้มีอยู่ สองดอกอยู่ครับ นี่ครับพี่น้องเห็ดปวกปวกขายาวเนาะ นี่ครับพี่น้อง ถือว่าออกบ่หนาครับพี่น้อง เท่าที่ บ่น้อยเก็บมานี่ก็ถือว่าบ่หนาครับ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศก็เริ่มแดดออกแล้วครับสายๆแล้วครับพี่น้อง อืมบ่น้อย บ่น้อยว่าจะขี่รถไปครับนี่เบิ่ง ข้างทางนี่เหรอ <laughs> พี่น้องบ่น้อยหาแต่ข้างทางบ่ หาเป็นแต่ข้างทางละมั้งพอแต่ข้างทางโลด นี่ครับพี่น้อง บ่น้อยสิเก็บให้เบิ่งเห็ดปวกสองดอกครับ เป็นเห็ดปวกอิหยังเห็ดปวกขายาวบ่ ดอกมันสิเห็ดปวกขายาวนะปวกใหญ่ โอ้บ่แม่น โอ้ขายาวอยู่ครับ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศข้างทางครับพี่น้อง ขี่รถมาเห็นหัวเพิ่น น้อยๆว่าหน่อยได้ลงมาเคลียร์นี่ครับ ไปครับพี่น้องหาเบิ่งในกันอีกสิมานบ่ สิพอได้แกล้งบ่นี่พี่ เบิ่งกระตาแล้วครับ กระตาเฮ้ยนี่ ได้พอได้อยู่ได้กินก็เอาครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ไปหาในกันพี่ บ่าวน้อยเห็นอยู่ดอกนี่ โอ้โห โคตรงามเลยครับพี่น้องนี่ แต่ว่าก็มีดอกเดียวคือเก่าครับนี่ นี่ครับพี่น้อง เห็ดปวก ดอกเดียวคือเก่าครับ มีบ่หลายคือเก่า นี่ครับ ดอกงามๆครับดอก ดอกเดียวเดี๋ยวบ่าวน้อยเอาให้เบิ่ง โอ้โหอะครับ เห็ดยะ งามเป็นตาสะอ้อนครับครับพี่น้อง นี่ครับ แต่ว่าสิมีหลายดอกบ่ ไปหามื้อนี้นะครับบ่หมานเป็นหมู่คือเพิ่นครับ ก็ต้องเก็บทีละดอกครับพี่น้องไป นี่ครับพี่น้องพ้ออีกแล้วเห็ดปวกขายาวคือเก่าครับพี่น้องปวกใหญ่นะครับพี่น้องนี่ ก็ บ่ฮู้จักสิว่าจั่งใดครับพี่น้องบ่มีหมู่มีพวกคือเก่า นี่ครับอยู่ดอกเดียวโดดๆคือเก่าครับ นี่แต่ก็ยังดีครับนี่สิยังได้พ้อครับพี่น้อง นี่เดี๋ยวบ่าวน้อยตั้งกล้องให้เบิ่งครับ นี่ครับพี่น้องมีดอกเดียว ดอกเดียวดอกเดียวครับ คลิปนี้สงสัยสิได้ดอกเดียวดอกเดียวเด้อนี่เบิ่ง ดอกบักใหญ่บักยาวหนึ่งขายาวครับ โอ้ยบ่แม่นสิ สามสิบเซนบ่ครับ <laughs> รวมทั้ง ขาเพิ่นครับพี่น้อง ไปครับ เอาละครับพี่น้อง บ่าวน้อยก็ถือว่าหามาด้นเติบแล้วครับพี่น้อง ช่วงสุดท้ายแล้วครับบ่าวน้อยขอฝากนำแหน่ครับพี่น้อง นี่เนาะครับพี่น้องก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่ดอกครับพี่น้องนี่ พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกครับแกงใหญ่หนึ่งอยู่ครับพี่น้อง นี่ ช่วงสุดท้ายแล้วครับขอฝากนำแหน่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเห็ดปวกขายาวครับ ขาเพิ่นสิยาวแฮงครับพี่น้องแต่ว่าก็บานครับพี่น้องแต่ว่าก็แข็งยังถือว่าได้อยู่ครับพี่น้อง ไปครับช่วงสุดท้ายแล้วบ่าวน้อยขอฝากนำแหน่ครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี สุผู้สุคนครับที่เข้ามา รับชมช่องบ่าวน้อยครับ ขอขอบคุณหลายๆครับที่ยังบ่ทันได้เป็น เอฟ ซี ก็ขอขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง ที่เข้ามารับชมช่องบ่าวน้อยครับ ช่วงสุดท้ายบ่าวน้อยก็บ่มีหยังหลายดอกครับพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวน้อยนะครับ เพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับพี่น้อง เอาเป็นว่าคลิปนี้ที่ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ